สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มาแน่หนักด้วยกรมอุตุเตือน 47 จังหวัดเตรียมรับมือฝนถล่ม เสี่ยงน้ำป่า เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 65 กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้ และมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงฝนตกหนักมาก และฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วย อันหนึ่ง พายุไซโคลนอัศนีที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลมีทิศทางเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งคาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน ในช่วงวันที่ 9-10 พฤษภาคม 65 โดยพายุนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย แต่จะทำให้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทย อ่าวไทย และทะเลอันดามัน มีกำลังแรงขึ้น ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ประเทศไทยมีแนวโน้มของการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลง เนื่องจากมีฝนตกลงมาในบริเวณดังกล่าว พยากรณ์อากาศของประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40% อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ขอขอบคุณข่าวจากsiamstreet.com ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ